วันนี้มาเปลี่ยนไม้ อยู่ป่ายูคาเด้อจ้ะเด้อ นี่ ป่ายูคาก็จะได้เห็ดอันนี้ลูกนี่แหละเด้อจ้ะ เห็ดเหมือนคล้ายๆเห็ดไส้เดือนเลย นี่ แต่รสชาติก็เหมือนเห็ดเห็ดฟางเนาะ นี่แต่ก็กินอร่อยเด้อนี่ เดี๋ยวมุนเปลี่ยนไม้หาป่ายูคาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปดูว่าจะหมานไหมไหนตรงไหน ตรงไหนด้วย นี่ รอยเขาเก็บจนเขาวายเลยพี่น้องเอ้ยยายมุนมาทีหลังเขา
อืม
นี่มาทีหลังเขาเออนั่นละเอานู่น
อืม
เอาเก็บพอได้รุ่น
อืม อืม
มาเด้ง ไปดูว่าจะหมานไหมเด้อพี่น้องเด้อ
อืมดอกนึง
เออ นี่ช่วยให้กำลังใจกันเด้อเด้อพี่น้องเด้
นี่ นี่นี่ดอกนึง
อ โอ้
นี่นี่ดอกนึง
นี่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 
เออ
นี่ นี่ โอ้รอยเหยียบ
โอ้
ไม่ใช่รอยคุณเธอเหยียบนี่นี่ ใช่ไหม
จมดินเลยเหรอ
เออถ้าปกตินะ จะเก็บเห็ดอันนี้น่ะจะเอาแต่ตุ้มๆพี่น้อง <laughs> แต่ตอนนี้คือเรามาล่าช้าเนาะ ก็คือจะได้บานๆก็ต้องเอาเลยพี่น้อง อันนี้คือป่ายูคาเด้อจ้ะเด้อ
มาดูมาดู
เก็บเลย
ใบไม้มันหนา
ใบไม้หนานะพี่น้อง
ยูคาหนามันจะเห็นยาก
นี่อันนี้ของยายมุนอันนี้เขาป่ามาก็ได้เฮ็ดน้ำมากด้าคราวนี้ ก็เลยลองมาแวะป่ายูคาด้วยจ้ะ ก็พอได้กินอยู่เนาะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ หาไปเรื่อยๆเนาะ พออยู่พอกินแล้วจ้า
นี่นี่นี่
จักนิด นี่แหละ หาอยู่หากิน